สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมภัควรายุครับ
สวัสดีครับผม Mon_taechin นะครับ
ทางมาเขาบอกเบาๆเสียง
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
เขาบอกว่าพักพกโทรโข่งไปทุกที่หรอ
ผมเรียกได้ว่าเป็นคนเสียงดังฟังชัด ผมกลัวทุกคนจะไม่ได้ยิน เหมือนความรักที่ผมมอบให้ทุกคนไงครับ มันก็เสียงดังแล้วก็ฟังชัด <laughs> ยังไง
ผมว่ารู้สึกว่าการที่พักเสียงดังเนี่ยหมายถึงนั่นแปลว่าพักเป็นคนมั่นใจในตัวเอง
นี่ไงล่ะ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีครับ
ว่าเราอวยเขาในทางที่ผิดหรือเปล่า
มองหน้าแล้วก็ยิ้มแย้ม
ผมว่าไม่ผิดหรอกเพราะว่าในบางสิ่งบางอย่างบางทีผมพูดไม่เก่งอย่างเงี้ย
อะไรมันบังตาเราหรือเปล่า
มันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาแหม
พูดไปเลย
ก็
บอกให้เขารู้ไป
บอกให้เขารู้ว่าอะไร
ความรัก
ก็ พูดดี
เอา
เชื่อแหละเอาเป็นไง
ครับ
official pilot มาละ
โอ้
ตามที่พรรณนาไว้เลยไม่พูดด้วยจาอะไรกันเลย
ไม่พูดไม่
ใช่
ซัดเลย
ผมไม่เห็นคำพูดเลย
ต่อยกันยับเลย
ยับ
เฮ้ยไม่ใช่ต่อยดิ อ๋อครับ
เขาเรียกว่าซ้อมดีกว่าซ้อม
มันเหมาะมวลรวม ตัวคู่เราได้ชัดเจนมากเลย
ครับผม ก็จริงๆก็เป็นไพลอตที่วันนี้เราก็ได้เห็นจริงๆอ่ะเห็นไปแล้วแล้วก็วันนี้ครับมีโอกาส
อืม
ได้ดูกับแฟนคลับทุกคนแล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดก็ดีใจแต่สิ่งหนึ่งก็
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าตื่นเต้นอ่ะแล้วก็ต้องเรียกว่า มีความกดดันนิดนึง
คือแบบว่าตอนที่คุยกันสองคนเฮ้ยเขาจะชอบเปล่าวะแบบว่าเราก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนน่ะมีความสุขเมื่อได้เห็นพวกแบบพวกเราแล้วก็ทุกคนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
พี่มันไม่ต้องคนอื่นชอบหรอกให้พักชอบคนเดียวพอแล้ว
พักชอบไหม
พอแล้วครับ
ไม่หมายถึงว่าพักก็ชอบไหม
ผมหมายถึงพี่ม่อนพอแล้วเพราะว่าพอพี่ม่อนพอนั้นหมายถึงว่าผมชอบพี่ม่อนแล้วไงครับ
นี่ โอเคอันนี้ได้นะอันนี้ได้นะอันนี้ได้นะ
เล่นเองชงเองตบเองอ่ะเราต้องบอกตัวเยอะอยู่นะ
ก็พอสมควรครับเพราะว่าคือทั้งสองคนก็มีความแตกต่าง
ถูกต้อง
ใช่ครับแต่ว่าเป็นความแตกต่างที่ลงตัวแล้วกัน
ใช่
แต่พี่ว่าเรื่องนี้ดูมีความแบบเป็นพักอยู่เพราะว่าเขาแซ่บเนอะ
<laughs> ก็บอกเขาไปพี่ ครับ
แต่ก็จะแซบไหมก็ต้องมาเจอผมก่อนนะ
เอ๊ยยังไงนะ
มาเจอผมก่อนแล้ว
ไม่ก็ต้องถามไงว่าพี่ม่อนชิมแล้วมันแซ่บหรือเปล่ามันเผ็ดหรือเปล่า
โอ้โหมันไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวดิ
เฮ้ยพูดไปเล่นอ่ะบอกเขาไปดีกว่า
มันหวานด้วยดิ
พูดไปอ่ะพูดได้หมด
มันเปรี้ยวด้วยดิ
อีกนิดนึงไป
มันครบรสละกันนะ
อายปะเราอายปะ
อะไรนะฮะ
เราอายปะเวลา
ก็เรียกได้ว่าคู่ผมเนี่ยครับครบรสนะครับผม
เออ
โหดมันฮาครับผม
นะ
ครับ
อ่ะแล้วตอนถ่ายทำเป็นยังไง
ก็เรียกได้ว่าตอนถ่ายทำก็จริงๆก็ประมาณหนึ่ง
เราต้องปรับจูนปะ
คือ
เพราะว่าเราก็ต้อง
อาจ
ปรับจูนเยอะอยู่ครับ
อืม
มันเรื่องเยอะหรอขนาดตอนรวมก็กระท่อมระเบิดรอบนี้เธอเอาโลหะแตกเลยนะ
คือจริงๆกระจกรถแตกอันนี้เปลี่ยนรถไปคันหนึ่ง
เออนี่
กระจกรถแตก
เออขนาดนั้นเลยปะ
นี่ จริงๆห้องน้ำเนี่ยถล่มลงมาแล้วนะนี่เปลี่ยนห้องน้ำถ่าย
อ๋อโลหะก็ถล่มด้วย
จริงเหรอ
ก็ไปใหญ่แล้ว
เราจะพังทุกที่เหรอ
ครับหยอกนะครับก็เป็นความรสชาติที่แตกต่างในแต่ละสถานที่ครับ
เยี่ยม อ่า แต่ก็อยากให้มองว่าแบบว่ามันเป็นศิลปะมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้วกัน
ครับ
รักที่เริ่มต้นจากวันไหนนะ
ใช่ถูกต้อง
โอ้ย ใช่ใช่
วันไหน
แต่ว่ามันก็บริสุทธิ์
ใช่ไหมผุดผ่องเลยแล้ว
โอ้
แต่คือสิ่งสำคัญที่สุดถึงแม้ว่ามันจะเริ่มจาก one night นะครับแต่มันก็เริ่ม one night กับคนคนเดียว
อ่า
และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงกันนะครับต้อง one night แค่กับเปอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ spoil ปะเนี่ยเออจะ
อันนี้ไม่ได้ spoil มันเป็นเนื้อเรื่องย่อ
อ่า
นะครับเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ย่อว่าย่อ
ไอไม่ใช่คนละเรื่องนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ตอบทุกคนว่าเฮ้ยทำไมถึงการเลือกที่จะ
<laughs>
one night และทำไมถึงต้องเป็นเปอร์นะครับและความรักของสองคนนี้นะครับมันไม่ได้มีความเผ็ดมันอย่างเดียวนะครับมันยังจะมีรสชาติอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวานไม่ว่าจะเป็นขมอะไรต่างๆนะครับก็จะมีเรื่องดราม่าอะไรเข้ามาอีกนะครับสำหรับคู่ของเราครับ
อืม ครับ
แล้วคู่เราเป็นยังไงพอมันร่วมงานกันอีกเรื่องนึงแล้ว
คืออาจจะต้องพูดว่าคือคู่เราอ่ะได้แสดงมาอีกเรื่องหนึ่ง
คำถามคือคู่เราเนี่ยมันเหมือน symbolic KongthupProduction หรือเปล่า
symbolic คืออะไรครับ
สัญลักษณ์ของกองทัพไงคะ
ก็เรียกได้ว่าสัญลักษณ์ที่แตกต่างออกไปดีกว่าในแต่ละเรื่องบางเรื่องก็เป็นวงกลม
อืม อืม
บางเรื่องก็เป็นวงรี
อ่า
บางเรื่องก็เป็นสามเหลี่ยมหรือบางเรื่องก็เป็นสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่จะ
แล้วเรื่องนี้เป็นอะไรหัวใจปะ
เรื่องนี้เป็นหัวใจ
หัวใจใครหัวใจพี่ม่อน
หัวใจของเราครับ
คนละครึ่งดวงป่ะ
อ่ะก็แน่นอนอยู่แล้วจัดไปจี ไม่ชอบสิ
ชอบชอบ
เป็นไงพอมาเรื่องนี้มันแบบมันก็เผ็ดร้อนกว่าเดิมนะ
ก็ประมาณหนึ่งแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเรามีความ จริงๆเราก็คิดเยอะเหมือนกันแต่ว่า
อืมอืม
พอ
คิดเยอะเรื่องอะไรคิดเยอะเรื่องผัวพี่ม่อนเหรอ
ไม่ใช่คิดเยอะในแต่ละซีนที่เราถ่ายออกไปเพราะว่าในแต่ละซีนหรือว่าความเผ็ดร้อนนะครับสิ่งที่สำคัญคืออารมณ์ของตัวละครมันไม่เหมือนกันอย่างตัวกันเองอะครับใน
ใช่
อารมณ์ไหนคะ
หมายถึงว่าอารมณ์คืออารมณ์และความรู้สึกในแต่ละซีนนะครับมันแตกต่างออกไปครับผม
แล้วพี่ว่าละอารมณ์ไหน
อันนี้
อารมณ์นี้เลยครับ
งง
เปอร์จะมีอารมณ์เดียว
อารมณ์รักเหรอ
อารมณ์ความรักใช่
เอ้ยแต่เมื่อกี้
ไม่ได้ต้องไปดู จะมาละส่งชง
อารมณ์ความ ละกัน
แล้วชีวิตจริงล่ะ
ชีวิตจริงก็
มีหลายอารมณ์เลย
ชีวิตจริงมีหลายอารมณ์
ที่ถามที่อยู่กับพักมาเนี่ยจะของปีได้หรอวะ
ใช่ใช่ครับ
เบื่อไหม
ไม่เบื่อนะผมว่าพักเขา
อะไรในตัวเขาที่ทำให้เราไม่เคยเบื่อ
เป็นคนที่หนึ่งเลยนะเป็นคนที่มี energy
อืม
แล้วก็เป็นคนที่มี
Energy อะไร Energy รักเหรอ
energy ทุกอย่างเลยดีกว่าแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือพักเป็นคนที่มีเป้าหมาย
อืม อืมไอ
เป้าหมายเขา
ใช่
สอง
คือเราหรือเปล่า
อืม
อันนั้นมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
อยู่แล้ว <laughs> ชอบเลย
ไม่ แล้วก็สามเขาก็เป็นคนที่มีความสามารถครับแล้วก็คิดว่าการได้เป็นคู่เขาเนี่ยเป็นโชคที่ดีของผมด้วยแล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีแล้วก็เติบโตไปด้วยกัน
ครับ แค่นี้ดีกว่า
ถ้าพักล่ะ
ครับก็จริงๆแล้ว ผมบอกเลยว่ามันไม่มีคำว่าเบื่อครับยิ่งรู้จักมันใช้คำว่านี่ใช้คำนี้ได้เลยดีกว่าเหมือนยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอครับคือไอ้คิดไปแล้วเป๊ะดินะครับผมก็จริงๆมันเป็นยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอเพราะว่า ในช่วงแรกๆครับมันก็มีเส้นทางมันไม่
อุปสรรคอุปสรรค
ได้เรียบขนาดนั้นครับแล้วก็ในตอนนี้เราเป็นเขาเรียกได้ว่าเขาคือ Big Brother ของผมเขาคือคนที่ผมแบบว่าทุกช่วงอารมณ์ที่ผมเศร้าหรือว่าทุกข์หรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมีเขาที่อยู่กับผมอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้ว มันยิ่งรู้สึกดีแล้วก็อยากจะอยู่ใกล้เขาตลอดครับผม
ก็มันน้อยนิดมหาศาลเนาะ
นี
ใช่
่
ฉันขายเพลงให้เรานะ
เอ้ยฝากด้วยนะครับเพลงน้อยนิดมหาศาลนะครับของ
ครับ
ม่อน-ภัค ด้วยถ้าใครยังไม่ได้ฟังไปฟังได้เลยนะครับ
อ่ะให้สุดท้ายแล้วฝากหน่อยสิฝาก เปอร์กับกันหน่อย
ก็โอเคครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง DoctorsMine ด้วยนะครับหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมแล้วก็ฝาก
ครับ
เปอร์กันด้วยนะครับก็หวังว่าวิศวะคนนี้กับหมอคนนี้นะครับจะทำให้ทุกคนหลงรักแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับในรูปแบบความรักที่เขาเรียกว่าก็มีทุกๆรูปแบบเลยให้ติดตามกันนะครับในซีรีส์เรื่อง
ครับ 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 มีทุก มีทุกรูปแบบเลยใช่ครับ
DoctorsMine ครับฝากกันด้วยครับ
ครับฝากกันด้วยนะครับ